สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับช่อง PN Channel
Baby, you might need a seatbelt when I'm riding. I'ma leave it open like the door, come inside.
นะคะ ก็ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะที่เป็นคลิปเขาดาวใช่ไหมทุกคนก็จะได้ดูกันแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคอนเทนต์นะคะปีนี้นะคะว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ วางเป้าหมายไว้ว่าอะไรบ้างเนาะหมายแรกของพลอยนะคะ ก็จะเป็นการตั้งใจเรียนมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่าพลอยเป็นคนที่พูดมากนะคะ แล้วก็ชอบคุยกับเพื่อนมากๆเลยค่ะทำให้แบบไม่ค่อยรู้เรื่องที่ครูสอนนะคะ แล้วก็เกรดเฉลี่ยที่ผ่านๆมานะคะ ไม่ค่อยน่าพึงพอใจนะคะ แต่ว่าเกรดเทอมที่ผ่านมาก็ดีกว่าทุกเทอมทุกปีนะคะ ตอนนี้พออยู่ปี2เทอม2นะคะปีหน้าก็จะฝึกงานแล้วนะคะแล้วตอนปี1นี่แบบเกรดเฉลี่ยแบบโอ้โห แย่มากเลยนะคะ แต่ก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ต้องตั้งใจขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่า โตแล้วด้วยนะคะ คอนเทนต์ที่2ก็จะเป็นการลดน้ำหนักนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้พลอยแบบกินเยอะมากแล้วก็อ้วนขึ้นเลยนะคะ แบบอ้วนแบบโอ้โหอ้วนมากเนี่ยดูดิ อ้วนมาก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
อ้วนแบบโอ้โหอ้วนมากกับพุงแก้มตัวเองเป็นแผลแบบเลือดอาบนะคะ พูดแล้วอนาจใจกับตัวเองนะคะ แต่ว่าก็ต้องทนค่ะ คนมีแก้มเยอะนะคะ มันลำบากอย่างนี้นะคะ ใครอยากได้นี่ตัดออกไปให้ได้เลยนะคะจบกันไปแล้วนะคะกับคอนเทนต์ที่ทำใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามดูคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย